รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot ทางสวท.คลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 โดยผมยุทธนากระบวนแสง จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับและวันนี้ครับหลังจากเราฟังข่าวร้ายเรื่องคุณปอนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปอทฤษฎีสหวงษ์ด้วยที่ได้จากไปด้วยความสงบนะครับแล้วก็ขอให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องมะลิด้วยนะครับลูกสาวของคุณปอซึ่งตอนนี้ก็เป็นขวัญใจนะครับของคนแทบจะทั้งประเทศแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวของคุณปอทฤษฎีนะครับส่วนข่าวดีมีอยู่ด้วยกันหลายเรื่องนะครับเอาเรื่องไหนก่อนดีราคาน้ำมันพรุ่งนี้ปรับลดลงมา40สตางค์ต่อลิตรทั้งเบนซินและดีเซลนะครับยกเว้น E85 ปรับลดลงมา20สตางค์ต่อลิตรมีผลพรุ่งนี้ 5:00 นนะครับแล้วก็วันนี้เช่นเดียวกันครับจัดเตรียมให้คุณผู้ฟังที่รักได้มีโอกาสร่วมรุ้นกิจกรรมกับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นกิจกรรมที่อยู่ในเดือนแรกๆของปียังอยู่ในกิจกรรมนะครับต้อนรับปี 2559 กับคุณผู้ฟังที่รักนะครับกติกาง่ายๆครับกติกาง่ายๆเฉพาะผู้ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วเท่านั้นท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยไม่แน่ใจจะทันหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราก็ง่ายๆนะครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้เลยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ง่ายๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนี่จะเป็นขั้นตอนสำคัญในการจะร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อจะลุ้นกันทั้งสิ้น8รางวัลขออภัยครับเพื่อจะลุ้นกันทั้งสิ้น5รางวัลดังต่อไปนี้ครับ รางวัลที่1ครับเป็น gift voucher ที่พักบ้านโดมที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่พักบ้านโดมจูเนียร์2วัน1คืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านกิจกรรมเครื่องเล่นและสวนน้ำณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทรวมมูลค่านะครับรวมมูลค่า 4,000 บาทนะครับรวมมูลค่า 4,000 บาท 1 รางวัลนะครับสำหรับ gift voucher ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท2วัน 1 คืนนะครับรางวัลที่2ครับรางวัลที่2เป็น gift voucher ครับเป็นที่ซิตเลอร์นะครับซิตเลอร์ ไปรับประทานอาหารมูลค่า500 บาทเป็น gift voucher ไปรับประทานอาหารที่ซิตเลอร์มูลค่า500 บาทสนับสนุนโดยบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนอีก1รางวัลนี่เป็นรางวัลที่2นะครับรางวัลที่3ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องวัดมูลค่าหุ้นสไตล์ VI ไม่ยากรางวัลที่4ครับเป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องเที่ยวเกียวโตนะครับเป็นการตะลุยเที่ยวเมืองเกียวโตของญี่ปุ่นส่วนรางวัลที่5ยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องสร้างเงินล้านอย่างรวดเร็วด้วยธุรกิจแอปพลิเคชันนะครับนี่เป็น5รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้เดี๋ยวติดตามกติกาเงื่อนไขและคำถามนะครับติดตามให้ได้วันนี้สำหรับ Money Shot ของเราก่อนอื่นครับไปดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์กันหน่อยดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดครึ่งวันเช้าติดลบไป 0.35 จุดนะครับมาดูตอนนี้ดัชนีกระเตื้องขึ้นมาบ้างไหมแต่ดูเหมือนสียังแดงละเลื่ออยู่เลยนะครับ ช่วงนี้อาการของตลาดหุ้นบ้านเรากับตลาดหุ้นส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันเวลาลงก็ลงปุคล้ายๆกันเลยลงมาจุกเลยเวลาจะเด้งก็เด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอาการเป็นแบบนี้แหละครับส่วนใหญ่ทิศทางไม่ค่อยแตกแถวส่วนใหญ่ทิศทางจะใกล้เคียงกันนะครับล่าสุดดัชนีตลาดหลักทรัพย์ติดลบอยู่ไหมติดลบอยู่3จุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,242 จุดติดลบ3จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 21,844 ล้านบาทโดยมีปตท.จำกัดมหาชนซื้อขายอันดับหนึ่งล่าสุดราคาหุ้นของปตท.หลุด200 บาทลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับปตท.จำกัดมหาชนซื้อขายอันดับหนึ่ง199 บาทปรับตัวลดลงมา7 บาทนะครับผลจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับลดลงหลุด30เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลบางช่วงลงมาแถวๆ29เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลก็ฉุดหุ้นในกลุ่มพลังงานให้ปรับลดลงมานำโดยปตท.นะครับปตท.ซื้อขายอันดับ199บาทปรับตัวลดลงมา7บาทอันดับที่2เป็น Advanced Info Service 146บาท50สตางค์บวก2บาทอันดับที่3เป็น KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน151บาท50สตางค์ปรับตัวลดลงมา2บาท50สตางค์อันดับที่4เป็น Jasmine International 2บาท98สตางค์ปรับตัวลดลงมา6สตางค์ติดตามดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ Jasmine ก็คือเงินสินเชื่อนะครับจากธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามดูนะครับอันดับที่5ครับเป็นหุ้นของ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ 113 บาทปรับตัวลดลงมา 1 บาทนะครับนี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 19 นาทีดัชนียังปรับตัวลดลงนะครับดัชนียังปรับตัวลดลง โดยดัชนีขึ้นไปสูงสุด 1,245 จุดลงไปต่ำสุด 1,231 จุดนะครับตอนนี้มาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ 1,244 จุดปรับตัวลดลงมา 1.43 จุดด้วยกันส่วนราคาทองคำเจ้ากันไปครับเปิดตลาดมาตอนเช้าขยับขึ้นมา50 บาทนะครับเปิดตลาดตอนเช้าขยับขึ้นมา50 บาทแต่พอมาสักประมาณบ่าย 2 โมงปรับลดลงมา50 บาท2รอบเจ้ากันไปราคาเท่ากับปิดตลาดเมื่อวันเสาร์โดยอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท36 บาท 34 สตางค์ต่อดอลลาร์ ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,650 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 18,750 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,150 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับนี่เป็นราคาทองคำที่ปรับขึ้น50 บาทแล้วก็ปรับลงไป50 บาทราคาก็เลยเท่าๆกับปิดตลาดเมื่อช่วง วันเสาร์ที่ผ่านมาครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวกลับมาดูตลาดหุ้นกันต่อเลยนะครับเพราะว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับแนวโน้มวันนี้ทั้งวันจะเป็นยังไงบ้างและราคาน้ำมันที่ปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยจะฉุดและมีผลอย่างไรต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนะครับสดตรงไปที่คุณธริศาชัยสุนทรโยธินผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KK Trade คุณธริศาหรือพี่โรสสดอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับพี่โรสครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนาสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน
ขอกรอบทางเทคนิคระยะสั้นๆวันนี้ก่อนหลังจากนะครับขึ้นไปสูงสุด 1,245 จุดลงไปต่ำสุด 1,231 จุดวันนี้กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยจะกว้างจะแคบแค่ไหนครับพี่โรส
ค่ะ ก็กรอบบนก็ชนที่เราคาดการไว้พอดีที่ 1,245 จุดนะคะแต่กรอบล่างที่เรามองก็คืออาจจะต่ำกว่านั้นก็คืออยู่ที่ 1,225 จุดนะคะส่วนกรอบระยะสัปดาห์มองไกลไปนิดนึงก็จะเหวี่ยงนิดนึงค่ะ 1,210 จุดถึง 1,260 จุดค่ะคุณยุทธนา
นี่เป็นกรอบวันนี้กับกรอบทั้งสัปดาห์นะครับซึ่งกรอบทั้งสัปดาห์ก็จะกุยก็จะเหวี่ยงค่อนข้างจะว่างกว่าหน่อยนะครับ
ค่ะ ว่างค่ะ
นะมาดูอิทธิพลหรือผลจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับลดลงค่อนข้างเยอะก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราแยะด้วยใช่ไหมครับพี่โรส
ใช่ค่ะในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าหุ้นไทยเนี่ยถูกกระทบจากปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาน้ำมันรวมไปถึงเรื่องของจีนแล้วก็ถ้าจะสังเกตให้เห็นเนี่ยจะพบว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็จะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันค่ะคุณยุทธนาคือลงหนักเหมือนกันแล้วก็มี rebound เล็กๆพร้อมๆกันด้วย ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยทางบล. KK Trade ของเราก็ให้กลยุทธ์แนะนำการลงทุนแบบ ให้ถูกธีมการลงทุนนะคะ
อืม
ราคาน้ำมันที่ลงมาก็ถือว่าจะมีหุ้นที่ได้รับประโยชน์ของราคาน้ำมันขาลงเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นกลุ่มไหนบ้างครับที่จะได้ประโยชน์จากน้ำมันช่วงขาลงเนี่ยครับ
ค่ะก็เคยเน้นไปในรายการอยู่บ้างอย่างเช่นกลุ่มโรงกลั่นหรือกลุ่มสายการบินนะคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ผลิตที่มีต้นทุนวัตถุดิบผันแปรตามราคาน้ำมัน
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เรียกว่าได้รับประโยชน์จากน้ำมันที่เป็นขาลงแต่อีกธีมหนึ่งที่ทางท่านผู้ฟังสามารถที่จะเก็บไปดูได้ก็คือซื้อหุ้นที่มีลักษณะเป็น
ครับ
defensive ก็ได้ค่ะ
อืม
คือ valuation ของหุ้นยังถูกอยู่
ครับ
beta ต่ำ beta ต่ำหมายถึงว่ามีความผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวม
ครับ
แล้วก็มีเงินปันผลที่เป็นเบาะรองรับคุ้มกันความเสี่ยง
อ่า
นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นที่อยากจะให้แนะนำเป็นธีมการลงทุนในช่วงนี้อยู่ค่ะ
ครับพี่โรสครับย้อนไปนิดเดียวพี่โรสบอกว่าการลงทุนช่วงนี้ต้องลงทุนให้ถูกธีมอย่างเช่นกลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันขาลงพี่โรสยกตัวอย่างอย่างกลุ่มโรงกลั่น บางคนยังสงสัยเอ๊ะโรงกลั่นราคาน้ำมันถูกๆเนี่ยโรงกลั่นได้ประโยชน์ยังไงล่ะพี่โรสพอจะช่วยอธิบายขยายตรงนี้สักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะง่ายๆเลยค่ะในช่วงที่น้ำมันกำลังปรับลงมาอยู่เนี่ยนะคะจะทำให้ราคาน้ำมันที่เข้าโรงกลั่นเนี่ยก็จะถูกลงแต่ว่าราคาขาย
ต้นทุนถูกลงตามด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าราคาขายผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่ได้ลงเร็วแบบขนาดนั้นคือราคาลงก็จริงแต่ค่อยๆทยอยลงนะคะ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ปริมาณความต้องการในตลาดเองก็ยังสูงอยู่โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันเรียกว่าสำเร็จรูปดีมานด์ก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคามันถูกลงถูกไหมคะ
ครับ
ตรงนี้เองก็จะทำให้ตัวของค่าการกลั่นของโรงกลั่นเนี่ยก็ยังทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ในระยะสั้นถึงระยะกลาง
อืม ครับ
ฉะนั้นกลุ่มโรงกลั่นจึงเป็นกลุ่มที่จะเห็นได้ว่าถ้าหากเทียบกันในราคากลุ่มพลังงานแล้วเนี่ยจะยังสามารถทรงตัวได้หรือลดลงน้อยกว่ากลุ่มที่เป็นต้นน้ำอย่างปตท.หรือปตท.สผ.นะคะ
ครับเพราะว่ากลุ่มโรงกลั่นก็อยู่ที่ค่าการกลั่นใช่ไหมครับค่าการกลั่นก็คือส่วนต่างระหว่างน้ำมันดิบกับน้ำมันสุกใช่ไหมครับพี่โรสครับ
ใช่ค่ะคือตรงนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่ายังสามารถที่จะทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงได้เพราะว่าในช่วง2สัปดาห์แรกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะของปีนี้เนี่ยนะคะค่าการกลั่นยังอยู่ประมาณเกือบๆ10เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 25% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลย ตรงนี้ก็คงจะเป็นผลที่จะทำให้ผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่1ของปีนี้ของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ย
อืม
ยังดูอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีค่ะ
ครับเมื่อครู่เราคุยกันแล้วก็ไปแตะเรื่องราคาน้ำมันใช่ไหมครับก็เลยอยากให้พี่โรสคุยให้ฟังซะเลยว่า
ค่ะ
อะไรกันแน่เป็นเหตุผลหลักในการฉุดราคาน้ำมันให้ตกต่ำดำดิ่งมากขนาดนี้มาคุยกับเราก่อนหน้านี้คุยกันสัก2ปีก่อนใครจะเชื่อว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะหลุด30เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลลงมาอย่างที่เห็นล่าสุดใช่ไหมครับพี่โรสนะ
ใช่ค่ะล่าสุดทั้งเบรนท์
สาเหตุหลักๆจากอะไรอ่ะ
ทั้งเวสต์เท็กซัสก็ลงมาแตะระดับต่ำสุดนะคะในรอบ 12 ปี ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปี 2546 ความกดดันหลักเลยค่ะคุณยุทธนาก็มาจากเรื่องของภาวะอุปทานส่วนเกินหรือภาษาอังกฤษก็
ครับ
oversupply โดยเฉพาะจากอิหร่านนะคะ
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าทางสหรัฐเองได้มารวมทั้ง EU ด้วยได้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประเทศในตะวันตกเนี่ยกลับมา นำเข้าน้ำมันจากอิหร่านอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นตรงนี้จะมีผลที่ทำให้อิหร่านเนี่ย สามารถที่จะผลิตน้ำมันและส่งออกได้ทีนี้อิหร่านเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เดิมว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ในปีนี้อีก1ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเกิดเป็นอย่างนั้นได้จริงๆทางเราก็มองว่าน่าจะเป็นระดับที่การปรับตัวเพิ่มขึ้นของการผลิตน้ำมันเนี่ยมันน่าจะค่อยๆทยอยขึ้นแต่ว่า
อืม
จะฮิตขึ้นที่สุดเนี่ยก็อาจจะประมาณ 500,000 บาร์เรลต่อวันซึ่งถือว่าจะเป็นอุปทานที่เข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะมากและตรงนี้เองก็ยังจะเป็น
ครับ
ภาวะกดดันเรื่องของ oversupply ในปีนี้อยู่ดีนะคะ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่ามันมีผลอย่างไรคุณยุทธนามันมีผลกับผลประกอบการของผู้ประกอบการในกลุ่มน้ำมันต้นน้ำแน่นอน
อืม
จะเห็นได้ว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เริ่มมาทำประมาณการของ ผลประกอบการไตรมาส 4 ของหุ้นจดทะเบียนแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่คราวก่อนหน้าที่แล้วนี่เราคุยเรื่องของกลุ่มธนาคารไปตอนนี้ก็จะเป็นระลอกของกลุ่มที่ไม่ใช่
อ่า
ธนาคารแล้วซึ่งของปตท.สผ.เนี่ยก็มีนักวิเคราะห์ได้เริ่มทำการคาดการณ์เราเอง KK Trade ก็ได้มีการประมาณการเช่นเดียวกันถึงแม้ว่ากำไรสุทธิของปตท.สผ.จะกลับขึ้นมาเนื่องจากว่าไม่มีรายการพิเศษเหมือนกับเกิดขึ้นในไตรมาส 3 แต่กำไรจากธุรกิจปกติก็ยังอ่อนแออยู่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันมีผลจากเรื่องของราคาน้ำมันดิบเป็นตัวกดดัน
ครับแล้วตัวปตท.แม่ล่ะครับ
ก็อย่างที่เคยเรียนไว้ก่อนครั้งก่อนๆนะคะว่าปตท.แม่เนี่ยมีธุรกิจที่หลายๆอุตสาหกรรมมีทั้งโรงกลั่นด้วยนะคะที่เป็นบริษัทลูกอยู่แต่เนื่องจากปตท.สผ.เองก็เป็นตัวหลักของปตท.อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีภาวะกระทบไปที่เรื่องของผลประกอบการและมูลค่าที่เหมาะสมของปตท.
ครับ อืม ครับ
ตัวแม่ด้วย จริงๆตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นของปตท.และปตท.สผ.เนี่ยลงมาต่ำกว่ามูลค่าเหมาะสมที่ คิดว่าหลายๆโบรกเกอร์ถ้าดูจาก Bloomberg Consensus เนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
คือราคามันมีส่วนต่างค่อนข้างเยอะแต่จาก sentiment ของราคาน้ำมันที่เป็นแบบนี้อยู่เนี่ยก็ยังพูดเหมือนเดิมค่ะเหมือนที่เคยแนะนำไปก่อนหน้าว่าก็ยังไม่แนะนำสำหรับนักลงทุนนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าจะ อยากลงทุนจริงๆมาดูหุ้นกลุ่มโรงกลั่นจะดูว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าค่ะ
ตอนนี้แนะนำให้เลี่ยงปตท.แม่ไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งปตท.แม่แล้วก็ตัวปตท.สผ.ด้วยนะคะ
ล่าสุดปตท.วันนี้ราคาหลุด200ให้เห็นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขยับกลับขึ้นมายืนอยู่ที่200บาทอยู่พอดีพอดีนะครับปรับตัวลดลงมา6บาทและคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของ
ค่ะ
KK Trade ต่อตัวของปตท.ครับ
ตัวปตท.เนี่ยเราแนะนำ trading นะคะส่วนปตท.สผ.ก็ trading เช่นเดียวกันตัวปตท.สผ.เนี่ยมูลค่าเหมาะสมที่เราประเมินไว้เนี่ย75บาท
ครับ
ของตัวปตท.แม่เนี่ย214บาทคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือราคามันมีส่วนเกินคือมี capital มีตัวเกณฑ์อยู่ก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่แนะนำให้เข้าไปลงทุนทั้งสองตัวค่ะ
ครับ
อยากแนะนำวันนี้สำหรับหุ้นที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้ค่ะคุณยุทธนาคะ
ครับ
เป็นตัว IRPC ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงกลั่นโดยตรงนะคะเพราะว่าเรามองว่าธุรกิจโรงกลั่นเองก็ยังแข็งแกร่งอยู่มากอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือตัวเลขค่าการกลั่นในช่วง2สัปดาห์แรกของปีนี้เนี่ยยังสูงถึงเกือบๆ10ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์แบบนี้ไปสัก 3-4 เดือนได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นผลทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ทำค่าการกลั่นไว้ในระดับที่ต่ำเนี่ยอาจจะมี
อืม
revisit แล้วก็มีการปรับขึ้นตัวสมมติฐานค่าการกลั่นเพิ่มก็น่าจะเป็น
ครับ
upside ของธุรกิจการกลั่นนะคะ
ครับ
ส่วนตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าตัวของ IRPC เองเนี่ย ธุรกิจปิโตรเคมีเองก็ยังมี spread ของผลิตภัณฑ์ที่ยังดีอยู่ทางเอทิลีนแล้วก็ตัวของ HDPE ด้วยจากการเติบโตของอุปสงค์นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ยังจะเป็นปัจจัยบวกทำให้ธุรกิจปิโตรเคมีของ IRPC ก็ยังโดดเด่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูแบบนี้แล้วเนี่ยทั้งสองธุรกิจไม่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลงธุรกิจปิโตรเคมีก็ยังมี spread ที่ยังดูดีอยู่เพราะฉะนั้นกำไรที่จะเห็นเนี่ยก็คงไม่ได้ถูกกดดันเหมือนกับตัวต้นน้ำคือตัวธุรกิจต้นน้ำเหมือนกับตัวแม่ก็คือตัวปตท.ตัวแม่หรือปตท.สผ.นะคะ
ครับ
ก็แนะนำว่า IRPC เป็นหุ้นหนึ่งที่สามารถเก็งกำไรได้ในช่วงที่ หุ้นกลุ่มพลังงานถูกกดดันจากราคาน้ำมันที่ลงมาสมมติคราวหน้า
อืม
ราคาน้ำมันในตลาดโลกลงมาอีกแล้วกดดันราคาหุ้นในกลุ่มนี้ลงมาอีกแล้ว IRPC ลงมาด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับเข้าไปซื้อเก็งกำไรเป็นช่วงๆไปค่ะ
ครับ และคอมเมนต์คือ trading สำหรับ IRPC หุ้นที่เด่นที่สุดของกลุ่มโรงกลั่นนะครับพี่โรสครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมาย
แล้วก็
IRPC เท่าไหร่ครับ
มูลค่าเหมาะสมที่ทางบล. KK Trade เราประเมินไว้อยู่ที่ 4.60 บาทถึงแม้ว่าจะมีอัพไซด์ไม่มากจากราคาตลาดนะคะแต่ก็คิดว่าถ้าท่านนักลงทุนสามารถอาศัยจังหวะตลาดดีๆได้เนี่ยก็จะสามารถทำกำไรในช่วงระยะสั้นๆซึ่งโอกาสการทำกำไรในหุ้นกลุ่มพลังงานตอนนี้ก็ค่อนข้างยากมากเลยนะคะ
ครับ
ก็หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจในระยะสั้นค่ะ
คำแนะนำก็คือ trading นะครับ trading นะครับ
ค่ะ
IRPC จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย 4 บาท 60 สตางค์นะครับ ตอนนี้ดัชนีพลิกกลับมาอยู่ในแดนบวกได้เล็กน้อยดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่
ค่ะ
1,248 จุดดัชนีบวก 3.13 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 24,539 ล้านบาท 1 นาทีสุดท้ายจะฝากอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ค่ะก็ยังเหมือนเดิมนะคะขอให้ท่านนักลงทุนก็ใช้วิจารณญาณให้ดีๆช่วงนี้ตลาดค่อนข้างผันผวนค่ะก็แล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามชมรายการของ กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะใน Money Channel ด้วยทุกวันจันทร์ในเวลา
ครับ
11 โมงถึง 11 โมงครึ่งค่ะ
ครับ
ก็ลองดูเผื่อรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับการลงทุนกับกลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรได้ในช่อง Money Channel รายการ KKP Focus ค่ะ
11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีวันจันทร์ทางช่อง Money Channel ติดตามกันให้ได้นะครับพี่โรจน์ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับมาให้ความรู้มาพบปะกับบรรดาผู้ลงทุนผ่านทางรายการทางทีวีทาง Money Channel รายการนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่โรสครับ
ค่ะด้วยความยินดีคุณยุทธนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โรสนะครับคุณธริศาชัยสุนทรโยธินผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KK Trade นะครับมาพูดถึงธีมการลงทุนว่าอยากจะให้เลือกเล่นหุ้นสำหรับกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันถูกๆเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มโรงกลั่นนะครับกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยต้นทุนก็ปรับลดลงไปด้วยตามราคาน้ำมันที่ลงแต่ราคาขายเนี่ยมันลงตามช้ากว่าส่วนต่างที่เกิดขึ้นก็คือกำไรหรือว่าค่าการกลั่นนั่นเองนะครับฉะนั้นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันขาลงก็เช่นกลุ่มโรงกลั่นกลุ่มสายการบินแล้วก็ผู้ผลิตที่มีต้นทุนวัตถุดิบแปรผันไปตามราคาน้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำหุ้นเด่นก็คือ IRPC จำกัดมหาชนและคอมเมนต์ก็คือซื้อแบบ trading นะครับซื้อแบบ trading เก็งกำไรด้วยราคาเป้าหมายของ IRPC 4 บาท 60 สตางค์นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน